สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของท่านที่เกิดในวันศุกร์กันค่ะ มาร่วมลุ้นกันนะคะ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านจะต้องพบเจออะไรกันบ้างค่ะ เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมร่างกายไว้ได้เลยนะคะ เพราะถ้าเราจะเรียกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแห่งการมารุมมาตุ้มของคนเกิดวันศุกร์ก็คงจะไม่ผิดค่ะ เพราะว่าชีวิตจะวุ่นวายมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของงาน ดวงมีเกณฑ์เจอทั้งงานเข้ามาพร้อมกันหลายงาน แถมมีภาระมากมายหลายอย่างเข้ามา ทำให้ต้องปวดหัว ชีวิตจะวุ่นวาย จนแทบหาความสงบสุขไม่เจอค่ะแถมเป็นปีแห่งการเดินทาง ดวงมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้า ต้องเดินทางอยู่ตลอด แต่หากคนเกิดวันศุกร์อดทนได้ ก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ มาดูเรื่องการงานนะคะ ชีวิตของท่านค่อนข้างวุ่นวายมากๆ จะมีภาระหน้าที่หลายอย่างตกมาอยู่ที่คุณ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนเป็นปีที่เข้ามาทดสอบความอดทน หรือจะเรียกได้ว่าเป็นปีวัดเกิดเลยก็ว่าได้ค่ะกว่าที่คนเกิดวันศุกร์จะประสบความสำเร็จได้ ต้องผ่านอุปสรรคหลายด่าน แถมต้องใช้เวลานาน แต่ถ้าทนได้ก็มีโอกาสเข้าสู่เส้นชัยได้ไม่ยากนะคะ โดยความสำเร็จที่จะได้มา จะมาจากการพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก จะไปหวังพึ่งพาคนอื่นไม่ได้เลยนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาจะไม่ค่อยเกื้อหนุนเกื้อกูลกันสักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนเรื่องการเงิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นปีที่สามารถหาเงินหาทองได้มาก แต่ก็จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากในเวลาเดียวกัน ช่วงปีนี้จะมีโอกาสดีๆในการทำเงินทำทองเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็จะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากๆ โดยมากจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อของใหญ่ๆ ซื้อทรัพย์สิน หรือเป็นการซ่อมแซมทรัพย์สินที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นการใช้จ่ายเพื่อความมั่นคงของชีวิตไม่ใช่การใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายแต่อย่างใดนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภค่ะ หากจะถามถึงเรื่องโชคลาภบอกได้เลยว่าได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้นะคะ แต่หากใครจะวิ่งไปที่แผงลอตเตอรี่ อันนี้ก็ต้องขอบอกให้เบรกเอาไว้ก่อน เพราะว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากการทำงานค่ะ อย่างที่ว่าไปนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นปีที่ท่านต้องทำงานหนักมากเวอร์แน่นอนว่าพองานมาก เงินย่อมมากตามไปด้วย แถมแต่ละงานไม่ธรรมดาค่ะ พอใครอยากทำงานยากได้สำเร็จ ก็เลยทำให้ท่านได้ผลตอบแทนที่ดีต่อใจ ส่วนโชคลาภจากการเสี่ยงดวง หรือว่าอื่นๆที่มีความเสี่ยงสูงนั้น ยังไม่โดดเด่นค่ะ หากคันไม้คันมือ ก็อาจจะพอเสี่ยงดวงลงทุนได้บ้าง แต่ขอให้ยั้งมือเอาไว้นะคะ ให้ใจเย็นๆ เพราะยังไม่มีเกณฑ์ได้เป็นเศรษฐีแบบฟ้าผ่าค่ะ ส่วนเรื่องราวความรัก ใครมีคู่แล้ว ความสัมพันธ์รักราบรื่นดี แม้ว่าจะไม่ได้หวานชื่นเหมือนแรกๆที่คบหากัน แต่คุณและคนรักก็สามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ ส่วนใครโสดอยู่ โลกจะเหวี่ยงคนดีเข้ามาในชีวิต แต่สุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณนี่แหละค่ะ ว่าจะตกลงปลงใจ มอบหัวใจให้เขาหรือเปล่า ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ชีวิตของคนเกิดวันศุกร์ปีนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเหมือนกันค่ะ แต่โดยมากจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในบ้าน ในครอบครัวมากกว่าตัวของคุณเองนะคะ แต่เอาจริงๆนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นปีที่หนักหน่วงมาก หากไม่ดูแลตัวเองดีๆ แล้วใช้ร่างกายหนักเกินไป อาจจะทำให้สุขภาพทรุดโทรมได้ในระยะยาวค่ะ ทางที่ดีควร work life balance จะดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องราวการลงทุนค่ะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอแนะนำให้คนเกิดวันศุกร์ อย่าเพิ่งลงทุนอะไรแบบหนักๆจะดีกว่า เพราะว่าผลกำไรอาจจะยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจนัก แถมยังมีอุปสรรคมากอีกต่างหาก ทางที่ดีให้ศึกษาหาข้อมูล และรอช่วงจังหวะดวงดี แล้วค่อยลงทุนก็ยังไม่สายนะคะ ส่วนเรื่องราวธุรกิจการลงทุน สำหรับใครที่วางแผนอยากจะลงทุนทำธุรกิจก็ต้องใจเย็นๆค่ะ ให้เน้นในเรื่องของการศึกษาหาข้อมูลเป็นหลัก เอาให้ข้อมูลแน่นๆ แล้วก็มีความมั่นใจมากๆก่อน แล้วค่อยลงทุนก็ยังได้นะคะ เพราะถ้าใจร้อนรีบลงทุนมากเกินไป อาจจะทำให้ท้อใจ เพราะว่ากำไรจะยังไม่มาในทันที อาจจะทำให้ท้อแท้ได้ในช่วงแรกๆส่วนใครที่ทำธุรกิจการค้าอยู่แล้ว อันนี้ให้เน้นในเรื่องของการรักษาเสถียรภาพของงานเป็นหลัก การรักษาคุณภาพของงานเอาไว้เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่างานจะมีโจทย์ยาก มีอุปสรรคเข้ามา หากคิดจะขยับขยาย ก็อาจจะต้องใช้เวลากว่าจะประสบความสำเร็จ ก็นานพอสมควรเลยค่ะ มาดูเรื่องอุปสรรคกันนะคะ โดยรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นปีที่ต้องเหนื่อยมากพอสมควร เพราะว่ามีหลายเรื่องเข้ามาทำให้เหนื่อยใจ อย่างเรื่องงานที่ต้องลุยเดี่ยว ทำคนเดียวเป็นหลัก งานยากงานหนัก ความรับผิดชอบชีวิตสูงพอสมควร รวมถึงเรื่องสุขภาพร่างกายของคนรอบตัว ทำให้ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง จะทำอะไรใจก็พะว้าพะวง เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอให้มีสติในการใช้ชีวิตให้มาก มีอะไรเข้ามากระทบก็อย่าได้ท้อค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นแค่บททดสอบชีวิต หากอดทนได้ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเองนะคะ มาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงท่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะ ปีนี้นะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันศุกร์ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร เรียกได้ว่าเป็นปีที่ท้าทายมากๆ ขอให้หาโอกาสในการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดวงชะตาคือเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งจะไหว้ที่ไหนก็ได้ หรือถ้ามีองค์เจ้าแม่กวนอิมบูชาที่บ้าน ก็ต้องหมั่นถวายน้ำ พวงมาลัย หรือว่าดอกไม้สดอย่าให้ขาด อานิสงส์จะส่งผลให้ชีวิตก้าวหน้า และมีโอกาสดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ มาดูวิธีเสริมดวงกันค่ะ ทำบุญเสริมดวงได้ หากอยากจะให้ดวงชะตาดีขึ้นไปอีกขั้น ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มเช่น การถวายพระไตรจีวร ผ้าห่มองค์พระ การบริจาคเสื้อผ้าเก่า การทำบุญแบบนี้จะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านที่เกิดวันศุกร์โดยตรง อานิสงส์จะส่งผลทำให้ชีวิตก้าวหน้า อุปสรรคที่มีคลี่คลาย เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก หากเป็นเรื่องเล็กก็จะหายไปเลยค่ะ ดวงชะตาของท่านจะปังขึ้นอย่างแน่นอน หากหาเครื่องประดับที่มีลักษณะกลมๆมาไว้ติดกายเช่น ต่างหู สร้อยคอ สร้อยข้อมือ เน้นเป็นลักษณะเม็ดกลมๆ จะใหญ่หรือเล็กไม่เกี่ยวนะคะ ขอให้กลมเกลี้ยงเอาไว้ก่อน เพราะว่าความกลมของเครื่องประดับจะช่วยทำให้หนทางชีวิตราบรื่นมากยิ่งขึ้น และช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงิน ให้หาเงินคล่องมือ มีโชค มีลาภอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นเรื่องราวดีๆในเรื่องอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ